ไปที่วงการบันเทิงเกาหลีกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขามีการจัดอันดับการเป็นการโหวตสำหรับตำแหน่ง Best K-pop Leader 2020 นะครับ ซึ่งซูโฮวง EXO เนี่ยได้รับตำแหน่งนี้ไปครับ ซูโฮนะครับซึ่งเป็น leader แห่งวง EXO ครับได้รับตำแหน่ง Best K-pop Leader 2020 หรือว่าผู้นำวงที่ดีที่สุดของวงการเพลง K-pop แห่งปี 2020 ครับ จากแบบสอบถามที่จัดทำโดย King Choice ครับ โดยโพลนี้เนี่ยถือว่ามีความน่าเชื่อถือที่สูงมาก เนื่องจากทาง King Choice ได้รับคะแนนโหวตในแบบออนไลน์เป็นจำนวนมากกว่า 29 ล้านโหวต โดยมีการลงคะแนนโหวตวันสุดท้ายนะฮะเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ซูโฮแห่งวง EXO นะคะได้รับคะแนนโหวตเป็นจำนวนมากกว่า 6,740,000 คะแนนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากนะคะ โดยซูโฮนอกจากจะเป็น leader ของวงแล้ว เขาก็ยังเป็นนักร้องเสียงหลักของวง EXO อีกด้วย ซูโฮเดบิวต์ด้วยการเป็นสมาชิกวง EXO ในปี 2012 ค่ะ หลังจากที่ใช้เวลานานถึง 5 ปีนะคะในการเป็นเด็กฝึกหัด โดยสิ่งที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติในการเป็น leader ของซูโฮที่โดดเด่นมากของเขาเนี่ยก็คือสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยาก หรือสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างใจเย็นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังทำงานภายใต้แรงกดดันได้ดี เนื่องจากซูโฮนั้นเป็น leader ที่มองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ
ในส่วนของ leader ที่ได้รับคะแนนโหวตเป็นอันดับ 2 รองจากซูโฮเนี่ยนะครับก็คือ RM ครับแห่งวง BTS ที่ได้รับคะแนนโหวตมากกว่า 6,710,000 คะแนน ซึ่งต้องบอกว่าน้อยกว่าซูโฮราวๆ 30,000 คะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่ 3 ตกเป็นของ Jihyo ครับ leader สาวแห่งวง Twice ที่ได้รับคะแนนโหวตไปเป็นจำนวนราว 815,000 คะแนนนั่นเองครับ